สวัสดีครับสหายสายเขียวแล้วก็ Growers ทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Green Gold Miner ร้านขายวัสดุอุปกรณ์การเกษตรครบวงจรเกี่ยวกับกัญชงกัญชาปลูก indoor นะครับผม สำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการ วัดค่าน้ำนะฮะวัดค่า pH แล้วก็วัด EC การวัดค่าน้ำของ pH แล้วก็ EC ของการปลูกต้นกัญชาเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆสำคัญมากๆเลยแทบจะเป็นอันดับหนึ่งเลยที่หลายๆ คนมองข้าม การวัดค่า pH เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่การเพาะเมล็ดด้วยซ้ำนะฮะจนไปถึงการรดน้ำ flushing จนจบดอกเลยนะฮะ พูดง่ายๆว่าค่า pH ของการปลูกต้นกัญชาเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่หลายๆ คนมองข้ามนะฮะเครื่องวัด pH ที่อยู่ในตลาดก็จะมีหลากหลายรุ่นหลากหลายรูปแบบนะที่มีใช้กันตัวนี้จะเป็นตัวที่นิยมมากที่สุด100กว่าบาทนะฮะแล้วก็จะเป็นตัวถัดๆมาจะเป็นรุ่นโปรที่แพงกว่ามาแพงขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะฮะแล้วก็จะมีรุ่นอย่างอื่น ใช้งานได้ 5 in 1 นะฮะ5ใน 1 นะฮะแล้วก็มีอีกหลายๆ รุ่นราคาก็ แตกต่างกันไปตั้งแต่ราคา100กว่าบาทจนไปถึงพันต้นๆนะฮะ ส่วนของร้านเราวันนี้จะมาเสนออุปกรณ์ที่วัดค่าตรง วัดค่าตรงดีกว่าอุปกรณ์พวกนี้แน่นอน หลายๆ คนที่ปลูกที่ใช้ตัวสีเหลืองอยู่นะฮะใช้ตัวสีเหลืองอยู่ปลูกไปปลูกมาแล้วใบเหลือง ก็ไม่รู้ว่าจะโทษอะไรนะฮะโทษปุ๋ย โทษน้ำโทษทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เช็คแล้วว่าวัด pH เนี่ยได้ 6.5 ได้ 6 นะ ได้ 6.4 นะ แต่ว่าทำไมใบเหลืองก็ไม่เปลี่ยนตัวนี้สักที ซ้ำยังไม่ calibrate ด้วยนะ การใช้อุปกรณ์ที่ดีแล้วก็การ calibrate อุปกรณ์ที่ดีเป็นประจำนั้นเป็นเรื่องสำคัญมากนะฮะ วันนี้เราจะมองข้ามของพวกนี้ไป เราจะไม่ใช้แล้ว เพราะว่าของพวกนี้ไม่ตรงนะฮะ ใครที่ใช้ตัวสีเหลืองนี้อยู่แนะนำให้เปลี่ยนให้เร็วที่สุดเลยนะฮะ ไม่ตรงนะครับ ถึงคุณจะ calibrate ใหม่ทุกครั้งที่ใช้ก็ยังไม่ตรงอยู่ ถึง calibrate แล้วก็ยังไม่ตรงนะฮะ แนะนำให้เปลี่ยนเลยนะฮะ ตัวที่ขายพันกว่าบาทในท้องตลาดตอนนี้ใช้ได้ง่ายๆเลยก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ HM Digital นะฮะ ขายกันอยู่ประมาณ 1,200 ถึง 1,500 แล้วแต่ร้าน บางร้านที่ขายถูกกว่า 1,200 ก็อาจจะไม่มีรับประกัน 1 ปี ของร้านเราขายอยู่ที่ 1,200 บาทถ้วน รับประกันให้เลย 1 ปีส่งฟรีทั่วไทยนะฮะ ถ้าหากว่าลูกค้าซื้อไปได้อะไรบ้างในกล่อง เดี๋ยวจะพามาแกะกล่องดูนะฮะ แน่นอนแหละฮะ ซื้อมาต้องได้ตัวของมันนะฮะ นี่คือตัวมัน นี่เป็นรุ่นใหม่นะฮะ ก่อนแกะกล่องเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังก่อนว่ารุ่นใหม่กับรุ่นเก่าแตกต่างกันยังไง รุ่นเก่าก็จะเป็นฝาหัวพลาสติกหัวแคบหัวเล็กนะฮะหัวแคบหัวเล็กเหมือนกันไม่ได้ต่างกันเลยกับของตัววัด EC นะฮะหัวแคบหัวเล็กเหมือนกันเป็นลักษณะนี้นะฮะแต่ว่ารุ่นใหม่ที่มาตั้งแต่ปลายปี 2022 จนถึงปีหน้ารุ่นใหม่ของ HM Digital เขาจะเป็นหัวยางพลาสติกที่สามารถกักเก็บของเหลวได้มากขึ้น ข้อดีก็คือว่าเขาสามารถเก็บของเหลวได้นาน ไม่ต้องเที่ยวเติมน้ำใส่ความชื้นหยอดน้ำยาบ่อยๆเหมือนตัวนี้ อย่างเช่นตัวเนี้ยผม 3-4-5 วันผมต้องทำที บางทีลืมอย่างเงี้ยหัวแห้งพังนะฮะประกันไม่ครอบคลุม ถ้าหากว่าปล่อยให้หัวแห้งวางทิ้งไว้นาน วัดค่าไม่ตรงพังประกันขาดด้วยนะฮะการใช้งานที่ถูกต้องที่ประกันจะควบคุมก็ คือการใช้ที่เก็บหัวใช้ หัวให้ถูกวิธีนะครับ ตัวใหม่มาเนี่ยจะทำให้คนปลูกเนี่ยคนที่ใช้ใช้งานได้ง่ายขึ้น ประกันอยู่ได้ยาวขึ้น เพราะว่าเขาสามารถเก็บของเหลวได้มากขึ้นนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนอกเหนือจากนั้นแล้วมีอะไรอีก ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าอันเก่ากับอันใหม่มันต่างกันยังไงนะ ส่วน อันใหม่ที่ได้มาในกล่องนะครับ แกะมาดูเลย ในกล่องที่ได้มาแน่นอนแหละได้ตัวนี้มานะฮะหนึ่งตัวแน่นอนนี่คือหนึ่งนอกเหนือจากนั้นแล้วก็มีคู่มือที่ให้มาด้วย สองนะฮะเป็นน้ำยาเก็บหัวนะฮะสามเป็นน้ำยาที่ใช้ในการ calibrate นะฮะเป็นน้ำยาที่แถมมาเป็นแค่น้ำยา 7.0 นะฮะส่วนน้ำยา 4.0 เนี่ยต้องซื้อเพิ่มเองนะครับน้ำยา 4.0 ต้องซื้อเพิ่มเองนะ ที่แถมข้างในก็จะมีข้างนี้ 1 2 3 4 มี 4 อย่างคู่มือ ตัววัดตัว pH ตัววัดน้ำยาเก็บหัวเชื้อ แล้วก็น้ำยา calibrate 7.0 นะครับพอซื้อไปแล้วก่อนใช้งานเลยนะฮะเปิดขึ้นมาดู ตัวใหม่เนี่ยอันนี้คือผมแกะใช้แล้วนะครับตัวใหม่เนี่ยจะมีคราบเกลืออยู่ตรงนี้นะฮะคราบเกลืออยู่ตรงปลายมันตรงนี้ถ้าซื้อไปแล้วเห็นคราบเกลือถือว่าเป็นเรื่องปกตินะฮะมีคราบเกลืออยู่ตรงนี้พอได้ไปปุ๊บอย่างแรกที่ต้องทำคือแช่น้ำก่อนแช่น้ำเปล่าแช่น้ำก๊อกแช่น้ำประปาก่อนสักประมาณ5นาที10นาทีนะฮะ สมมุติว่าเราก็ทำท่าแช่ไปแต่ว่าอันนี้ผมก็แช่แล้วแหละแช่น้ำเปล่าประมาณ5นาที10นาที วางไว้ ส่วนตัวนี้ในขณะที่ตัวนั้นเราแช่น้ำอยู่เราก็มาทำการใส่น้ำยาตัวนี้ในซองที่เขาให้มาเท่าไหร่ก็บีบใส่เข้าไปเลยทั้งหมดนะครับเข้าไปในฝาเลยพร้อมกับ ใส่น้ำเปล่าไปอีกประมาณ3 ซีซีซื้อกับร้านเราเราแถมสลิงให้นะฮะ ใส่น้ำเข้าไปอีก3 ซีซีขออนุญาตนะ นี่ฮะน้ำที่ได้มา3 ซีซีนะฮะใส่เข้าไปในฝาเลย ใส่เข้าไปในฝาแล้วเรียบร้อย ตอนนี้มีน้ำอยู่3 ซีซีแล้วเราก็ทำการแกะซองนี้นะฮะ แกะซองนี้แล้วก็เทเข้าไปทั้งหมดเลย เทเข้าไปทั้งหมดเลย แต่ว่าผมจะไม่แกะเพราะว่าผมแกะแล้ว แล้วผมก็เอามาใส่ในกระปุกเล็กๆตัวนี้นะฮะ เราก็จะหยอดเข้าไปนะฮะ ขออนุญาตบีบเข้าไป เรียบร้อย นี่ก็เป็นปริมาณ1ซองทั้งหมดนะฮะที่ใส่เข้าไปในนี้นี่ฮะของเหลวในนี้ก็จะค่อนข้างเยอะพอสมควร เก็บได้นานนะฮะน้ำ3 ซีซีบวกกับตัวนี้อีก1ซองนะฮะ ตัวนี้อีก1ซองนะ พอได้มาแล้วหลังจากที่เราแช่น้ำเปล่าอยู่ประมาณ5นาทีก่อนใช้งานก็เอากลับคืนเข้ามาเสียบไว้ในฝานะฮะ เสียบเข้าไว้ในฝาทิ้งไว้ประมาณ 25-30 นาทีก่อนใช้งานนะฮะเอามาเก็บไว้ 25-30 นาทีก่อนใช้งาน เรียบร้อย ในขณะที่ตัวนั้น เก็บไว้อยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะพามา อธิบายให้ฟังถึงตัวเก่าที่ใช้อยู่ การเก็บของ pH ค่าวัด pH เนี่ยถ้าหากว่ามีคราบเกลือขึ้นตามฝาแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีถือว่าเป็นเรื่องปกติที่เก็บที่ถูกต้องแล้วนะฮะเก็บที่ถูกต้องคือต้องมีคราบเกลือขึ้นแบบนี้ถ้าหากว่าเก็บแล้วไม่มีคราบเกลือขึ้นแบบนี้แสดงว่าเราอาจจะใส่น้ำยาเก็บหัวน้อยเกินไปหรือเปล่าหรือว่าเราอาจจะทำอะไรผิดไปหรือเปล่านะฮะถือว่าเป็นเรื่องไม่ดี น้ำยาอาจจะไม่พออาจจะน้อยเกินไปไหมอะไรประมาณนี้อาจจะส่งผลให้หัวเซ็นเซอร์เนี่ยเสียหายได้พังได้ประกันขาดได้นะครับ เดี๋ยวจะพามาวัดค่าน้ำนะฮะค่าน้ำที่เราเอามาทดลองวันนี้มี2ค่านะฮะเป็นค่าน้ำที่มาจากเครื่องกรองแล้วก็เป็นค่าน้ำที่มาจากน้ำประปาในเขตที่ผมอยู่นะฮะเดี๋ยวจะตักมาดูทั้ง2ค่าแล้วก็จะมาทดลองดูว่าค่าน้ำตัวไหน มัน ใช้ยังไงนะฮะอย่างแรกก่อนเลยน้ำกรอง มาไม่เยอะนะฮะมาแค่นี้ ที่2น้ำประปานะครับ สมมุติว่าเรา แช่ไปแล้วนะฮะเราแช่ไปแล้วประมาณ 25-30 นาทีแล้วเราพร้อมที่จะใช้งานน้ำยาเก็บที่หัวมันเนี่ยพอเราถอดออกเนี่ยให้ไปวางไว้ไกลๆเลยนะฮะ ให้ไปวางเก็บไว้ไกลๆเลยนะฮะ นี่พอเอาเราขึ้นมาใช้ก่อนที่จะใช้งานล้างก่อนทำความสะอาดก่อนนะฮะ ล้างทำความสะอาดก่อน หลังจากที่ล้างทำความสะอาดแล้วใช้งานได้เลย เปิดขึ้นมานะฮะ มาแล้ว นี่ ค่า pH ของ มาจากเครื่องกรองน้ำอยู่ที่ประมาณ 8 นะครับ นี่ประมาณ 8.3 นะครับ เดี๋ยวมาดู น้ำ ประปา ว่าจะเท่าๆกันไหม น้ำประปา น้ำประปาเขตบ้านผม ประมาณ 8.1 นะครับ ประมาณ 8.1 นี่ นะฮะวัดค่าสมมุติว่าตัวนี้เป็นปุ๋ยนะครับหลังจากที่เราวัดค่าทุกอย่างเสร็จแล้วนะฮะหลังจากที่เราวัดค่าทุกอย่างเสร็จแล้ว ก็ เอาหัวที่วัดไปทำความสะอาดนะฮะไปล้างทำความสะอาดเพราะอาจจะมีคราบปุ๋ยคราบสารเคมีต่างๆตกค้างอยู่ตามขอบตามซอกตามนั่นตามนี่ให้ไปล้างทำความสะอาดให้สะอาดให้เรียบร้อยนะฮะหลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยปุ๊บให้ใช้ทิชชู่ที่สะอาดเช็ดหรือว่าหัวสำลี cotton bud นะครับเช็ดทำความสะอาดโดยรอบ หลังจากเช็ดทำความสะอาดโดยรอบเรียบร้อยแล้วนำเก็บเข้าไปใส่ฝา ตั้งแต่แรกที่เราผสมน้ำยาไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะที่เราผสมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว เสียบไว้เก็บครับ เรียบร้อยนะฮะนี่คือการใช้งานเบื้องต้นง่ายๆตั้งแต่ซื้อมาจนใช้งานนะฮะเก็บไว้ในฝานะฮะ นี่เลยทิ้งไว้ระยะเวลาช่วงหนึ่งก็จะมีคราบเกลือขึ้นมาลักษณะนี้นะฮะขึ้นมาตามฝาไม่ต้องไปคิดมากนะครับเป็นเรื่องปกติที่เป็นคราบเกลือที่ขึ้นมานะฮะ หลังจากที่เราต้องการเอามาใช้งานอีกนะฮะง่ายๆครับสเต็ปเดิมเลย ถอดออกมาจากฝา วางฝาไว้นะฮะ ล้างทำความสะอาดก่อนนะฮะ ล้างทำความสะอาดก่อน พอล้างเสร็จปุ๊บ ก็เอาไปใช้งาน วัดค่า pH นะฮะ วัดค่า pH การวัดค่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะฮะประมาณ 2-5 นาทีนะฮะให้เวลากับมันสักพักหนึ่ง ไม่ใช่ว่าจุ่มไปแล้วก็จบเลยนะฮะอาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งหน่อยน้ำอาจจะไม่นิ่งเครื่องปั่นอาจจะไม่พร้อมหรือเปล่าเราผสมปุ๋ยเข้าไปการคนปุ๋ยอาจจะไม่ ยังไม่นิ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะเราต้องคนให้ปุ๋ยมันเข้ากันให้ได้มากที่สุด pH จะได้เสถียรนะครับหรือว่าบางคนอาจจะกำลังปรับค่า pH สูงต่ำอยู่ก็ให้เวลากับมันนิดนึงนะฮะนี่ฮะเทียบกันน้ำกรองกับน้ำประปานะฮะ นี่ หลังจากที่เราวัดค่าปุ๋ยแล้วนะฮะย้อนกลับมาอีกทีนึงล้างทำความสะอาด ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ใช้ผ้าสะอาดเช็ด cotton bud หัวสำลีหรือทิชชู่นะฮะเช็ดทำความสะอาดเช็ดเบาๆไม่ต้องไปถูไม่ต้องไปกระตุ้นอะไรมันแรงมากนะฮะเช็ดทำความสะอาดหลังจากเช็ดความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็เอาเก็บกลับคืนใส่ฝานะฮะ เรียบร้อยแล้วทุกครั้งที่เก็บต้องวางตั้งขึ้นนะครับวางตั้งขึ้นแบบนี้ วางตั้งขึ้นแบบนี้นะฮะ ให้ดีที่สุดก็คือมีแก้ว นะฮะมีแก้ว แก้วเก็บเป็นของเขานะฮะเก็บอยู่ในแก้วนะฮะจะดีกว่าแล้วก็จะไม่ล้มนะฮะก็จะอยู่ของเขาเดินผ่านไปผ่านมาก็จะไม่ล้มนะฮะ นี่เป็นเครื่องวัด pH นะครับ เครื่องวัด pH ต่อไปเลยเครื่องวัด EC นะครับเครื่องวัด EC ง่ายมาก ง่ายมากกว่าเครื่องวัด pH ด้วยซ้ำในกล่องไม่มีอะไรมากเลยมีคู่มือแล้วก็มีเครื่องวัดมีแค่2อย่างเท่านั้นเองถ้าแกะออกมานะฮะเราจะไม่ได้แกะให้ดูนะนี่นะฮะ เครื่องวัด EC ตัวนี้วัดได้หลายค่านะครับผมวัดได้หลายค่า ก็จะวัดเป็น ค่า 0.5 หรือ 0.7 หรือจะวัดเป็นค่า EC เลยก็ได้นะครับการเปลี่ยนค่าก็แค่กดตรงนี้ค้างไว้ ปึ๊บนั่นกลายเป็น 0.7 แล้วสังเกตจนมุมด้านบนนะครับ เปลี่ยนมาอีกรอบนึง ปึ๊บก็จะเปลี่ยนเป็นค่า MS นะครับนี่ กดค้างอีกทีนึงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหน่วยย่อยของ MS นะครับผมหน่วยย่อยก็จะเป็น US เป็น อีกหน่วยหนึ่งซึ่งจะเป็นหน่วยย่อยเดี๋ยวจะมาลองใช้งานให้ดูกันกับน้ำ เริ่มต้นก่อนเลยกับน้ำประปาเขตบ้านผมเดี๋ยวจะมาเริ่มต้นที่ไทยจะใช้ 0.5 กันนะที่คุยกันเยอะๆเนี่ยจะเป็น 0.5 กันนะครับ น้ำประปาที่เขตบ้านผมมาเลย น้ำประปาเขตบ้านผมอยู่ที่ประมาณ300นะครับ300 ppm นี่คือน้ำประปาเขตบ้านผมนะ ไหนมาดูกันว่าค่า EC จะเท่าไหร่ ค่า EC อยู่ประมาณ 0.6 นะครับ นี่ค่า EC อยู่ 0.6 หรือว่าค่า EC ตัวนี้ที่จะเป็น US อยู่ที่ประมาณ 630 นะครับนี่แล้วสลับไป 0.5 กดค้างไว้ตอนนี้เป็น 0.5 แล้วย้ายไปกับน้ำกรอง นี่น้ำที่มาจากเครื่องกรองน้ำนะครับ น้ำที่มาจากเครื่องกรองน้ำที่ผมใช้ก็อยู่ที่ประมาณ 75 นะฮะ ก็ สะอาดในระดับหนึ่งไม่แนะนำให้นำไปดื่มนะฮะเอามาใช้รดน้ำต้นไม้ได้นะครับเครื่องกรองน้ำจะเก่าถ้าเปลี่ยนฟิลเตอร์เปลี่ยนอะไรก็จะทำให้สะอาดขึ้นนะฮะน้ำที่แนะนำว่าดื่มได้ก็ไม่ควรเกิน15นะครับ18 75อะไรประมาณนี้ครับไม่ควรเกิน15นะฮะอันนี้มาประมาณ70แล้วถือว่าไม่แนะนำให้ดื่มแต่ว่านำไปรดน้ำต้นไม้สบายเลยนี่คือสะอาดมากนี่คือดีมากเลยนะฮะ ลองมาเปลี่ยนค่ากันดูลองเปลี่ยนเป็นค่า 7.0 นะฮะ ประมาณ 96 ppm ครับ เปลี่ยนเป็น EC นะฮะ 0.1 นะครับ 0.1 หรือประมาณ 100 น่าจะประมาณ 140 เพราะว่าผมวัดไปแล้ว <laughs> ก็เลยจำได้นะครับ ดูนี่ประมาณ 148 นะฮะ ไม่รู้กล้องจับเห็นหรือเปล่า นี่นะครับ นี่ก็คือข้อแตกต่างระหว่างน้ำนะครับ น้ำประปากับน้ำกรองนะครับ น้ำกรองนะครับกับน้ำประปานะฮะ ตัว E วัด EC เนี่ยสำคัญมาก เราสามารถรู้ได้เลยว่าน้ำที่เรานำมาใช้รดน้ำต้นกัญชาเนี่ยมีค่าเกลือหรือค่าแร่ธาตุต่างๆ ที่ผสมอยู่ในน้ำมากน้อยเพียงใดนะฮะ แต่เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าไอ้ที่เราวัดเข้ามาเนี่ยที่เราวัดได้เนี่ยตั้ง 400-500 เนี่ยมันเป็นค่าของอะไรกันแน่ เนี่ยนะมันเป็นธาตุอาหารอะไรที่อยู่ในนี้300 กว่าเราไม่รู้เลยนะฮะ ไม่รู้ว่ามันเป็นธาตุอาหารตัวไหนจะเป็นค่าแค่เกลือหรือเปล่าหรืออะไรเราไม่รู้นะฮะตรงนี้นะฮะเราเครื่องนี้จะไม่ได้บอกถึงขนาดนั้นนะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วเรามีอะไรบ้างวิธีการใช้งานตัวนี้ ง่ายมาก พอใช้เสร็จล้างทำความสะอาดครับ ล้างทำความสะอาดเหมือนเดิมเลย ล้างทำความสะอาดเช็ด ทำความสะอาด ใช้สำลีใช้กระดาษทิชชู่กระดาษที่สะอาดเช็ดตามหัวตามร่องตามอะไรนะฮะตามร่องซอกซอยต่างๆที่อยู่ข้างในถ้าไม่เช็ดทำความสะอาดจะเป็นดำๆคราบดำๆเราจะสังเกตเห็นได้ชัดนะฮะถ้ามีปัญหาประกันขาดนะครับถ้ามองไปแล้วเห็นยังมีคราบปุ๋ยคราบอะไรดำๆอยู่แสดงว่าเราไม่รักษาสภาพหัวเราประกันไม่รับผิดชอบนะครับถ้าพังขึ้นมานะฮะพอใช้เสร็จทำความสะอาดเสร็จไม่ต้องเก็บในที่ชื้นนะครับเก็บแห้งได้เลยนะฮะเช็ดเสร็จก็ปิดเก็บใส่ฝานะฮะ เก็บใส่ฝาปิดเรียบร้อยเก็บได้เลยแค่นั้นเองนะฮะ สามารถเก็บแห้งๆได้เลยควบคู่ไปกับ ตัวนี้นะฮะใส่ไปในกระป๋องเดียวกันได้เลยนะฮะเก็บง่ายมากนะฮะ นี่เห็นไหม นะอันนี้เป็นตัวเก่านะครับอันนี้เป็นตัวใหม่ การใช้งานของ pH นะครับ การใช้งานของ เครื่อง วัด pH นะครับแนะนำให้ calibrate อย่างน้อยอย่างน้อยๆเลยนะครับเดือนละ1ครั้งนะฮะแนะนำให้ calibrate อย่างน้อยๆเลยเดือนละ1ครั้งการ calibrate เราสามารถ calibrate ได้2ค่านะฮะเราจะใช้ค่า 7.0 กับ 4.0 นะฮะทางร้านมีขายให้ นะฮะ นี่ ทางร้านมีขายให้ พาไปดูใกล้ๆนะครับ ทางร้านมีขายให้อยากจะใช้ 7.0 กับ 4.0 นะฮะแนะนำให้ใช้เดือนละครั้งนะฮะให้ไปใช้ร่วมกันแล้วก็น้ำยานะฮะน้ำยาเก็บรักษาสภาพหัวเนี่ยซองนึงเนี้ยใช้ได้เป็นปีนะครับใช้ได้เป็นปีเลยซื้อไปแล้วทำยังไงซื้อไปแล้วให้ไปซื้อน้ำยาหยอดตาแถวบ้านเทน้ำยาหยอดตาทิ้งแล้วก็กรอกใส่ขวดน้ำยาหยอดตานะฮะอย่างเงี้ยผมใช้มา 5-6 เดือนแล้วเนี่ยยังไม่หมดเลยครับเนี่ยยังอยู่อย่างนี้เลยเพราะว่าการใช้แต่ละทีมันใช้ไม่เยอะมันใช้ปริมาณน้อยมากๆมันใช้แค่ประมาณ10หยดต่อน้ำ3 ซีซีแค่นั้นเองครับ ใช้น้อยมากๆใช้น้อยมากๆเลยนะก็วิธีการเก็บผมก็เก็บอย่างนี้นะฮะ ต่อไปอีกอันนึงที่แนะนำให้ calibrate นะครับแนะนำให้ calibrate 6 เดือนครั้งควรที่จะ calibrate นะครับตัวนี้เป็น 1,000 ค่า ppm ใช้ในการ calibrate ของ ตัววัด EC ของยี่ห้อ HM Digital นะฮะน้ำยาของเราทั้ง 4 ตัวนี้เป็นน้ำยาแท้นำเข้าจากอเมริกานะครับขายอยู่ตอนนี้ชุดละ520 บาทส่งฟรีทั่วไทยถ้าหากว่าจะรับเป็นซองซองละ150 บาทส่งฟรีทั่วไทยเหมือนกันนะครับผม นะครับสรุปคร่าวๆการใช้งานการรดน้ำต้นกัญชาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะเอาน้ำที่ไหนก็ได้มาลดแล้วก็จะผสมปุ๋ยยังไงก็ได้หรือจะใช้ pH เท่าไหร่ก็ได้มาลดนะฮะถ้าหากว่าเราหวังว่าอยากจะได้ จำนวน ดอกที่ดีที่สุดได้น้ำหนักที่มากที่สุดต้นที่แข็งแรงมากที่สุดเราก็ต้องใส่ใจเกี่ยวกับอาหารที่เราให้น้องต้นกัญชาไปใส่ใจว่าจำนวน pH เป็นกรดหรือเป็นด่างมากน้อยเพียงใดเราควรที่จะใส่ใจเขามากยิ่งขึ้นนะฮะถ้าหากว่าเราไม่สนใจอะไรมากมายเราปลูกบ้านๆ outdoor เราใช้น้ำประปารดเช้าเย็นอย่างนั้นเราไม่คิดมากเราไม่คิดอะไรเลยไม่คิดมากก็ไม่เป็นไรนะแต่ศักยภาพของน้องการให้ดอกนะฮะความ ใหญ่ของดอกความแข็งแรงของต้นก็อาจจะไม่เท่าต้นที่เราดูแลอย่างดีนะฮะวัดค่าน้ำวัดค่า EC วัดค่า pH ก่อนที่จะรดน้ำเขานะฮะ ครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะทาง HM Digital นะฮะที่ให้การสนับสนุนร้าน Green Gold Miner นะฮะทางร้านเรามีขายมีจำหน่ายส่งฟรีทั่วไทยนะครับเราทางร้านส่งแฟกซ์นะฮะส่งฟรีทั่วไทยส่งไวนะฮะ ขอ ฝากแฟนๆทุกท่านด้วยนะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันขอบคุณมากครับและเจอกันวิดีโอต่อไปครับสวัสดีครับ